สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับคลิปนี้ก็คลิปดวงชะตามีนาคม 2564 มีนาแล้วนะครับ มีทรัพย์มีแฟนกันหรือยังชาวลัคนาราศีเมษนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะครับชาวลัคนาราศีเมษครับราศีธาตุไฟนะครับ ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารก็เป็น ดาวธาตุลมนี่ดาวพระอังคารเนี่ย ย้ายตั้งแต่วันที่ 24 กุมภานะครับโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภภพที่ 2 ของดวงชะตานะครับ อังคารนะครับธาตุลมไปอยู่กับราหูราศีธาตุลมนี่โทษทีเป็นดาวธาตุลมเหมือนกันนะ ดาวธาตุลม อยู่ด้วยกันก็มีพลังนะลมกับลมเขาเรียกว่าได้คู่ธาตุ แต่เสียดายที่เป็นราศีพฤษภนะราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินงั้นลมเมื่ออยู่ในดินก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ ส่งเสริมพลังเท่าไหร่แต่อย่างน้อยนะเขาได้คู่ธาตุลม แล้วดาวพระราหูเนี่ยก็เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาว โชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ตัวเองนะครับกับลาภะเนี่ยเป็นคู่ธาตุลมด้วยกันและมาอยู่ในเรือนการเงินก็คือกระดุมพระ ตัวเองก็ขยันหาเงิน โชคลาภก็มาดลบันดาลให้ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคทีนี้ดาวพระศุกร์ครับดาวพระศุกร์คือเจ้าเรือนกระดุมพระ คือดาวเจ้าเรือนภพการเงินของท่านนะไปอยู่วินาศ ย้ายไปตอนไหน นะ ย้ายไป 19 มีนา พูดง่ายว่าตั้งแต่ก่อน 19 มีนาเนี่ย เขาเรียกว่าดาวการเงิน อยู่ในเรือนลาภะก็คือราหูดาวราหูก็มาอยู่ในเรือน กระดุมพระดาวอังคารย้ายมาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์เดือนที่แล้วเนี่ยช่วงก่อน 19 มีนาดวงของท่านจะได้เกณฑ์ธนโยคธนะก็คือทรัพย์เงิน นะครับ ดาวประจำตัวอยู่ภพการเงินดาวการเงินอยู่ภพลาภะดาวลาภะกลับมาอยู่ภพการเงินเนี่ยเขาเรียกว่า3เรือนนี้แลกเรือนเกษตรซึ่งกันและกันนะคือได้มาตรฐาน ปริวัติเกษตร 2ก็คือได้ธนโยคอันนี้ก็ถือว่า พูดง่ายต้นเดือนมาจนถึงวันที่19เนี่ยดูดีทีเดียว ดูดีโดดเด่นเลยทีเดียวแต่พอหลังวันที่19ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วมันเป็นภพวินาศ เขาเรียกว่ารายได้จากที่เคยเข้าเนี่ยมันก็ต้องมีรายจ่ายกันบ้างนะพอมีรายจ่ายถามว่ามันเสียหายไหมไม่ถึงกับเสียหายมากเพราะว่าดาวพระศุกร์ ไปอยู่ภพวินาศเนี่ย มันแปลว่าเก็บเงินก็ได้นะมันแปลว่าจ่ายเงินก็ได้คือการเงินเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่กับตัวนะ คือลักษณะเนี้ย มันต้องเก็บเงิน นะคือถ้าไม่เก็บเงินก็จะมีรายจ่าย พูดง่ายๆว่าถ้าท่านได้เงินได้รายได้มาอย่างดีเนี่ยท่านก็ควรเขาเรียกว่า ถ่ายเทนะเรื่องเงินซื้อเป็น ทรัพย์เก็บไว้นะซื้อเป็นอะไรต่างๆนานาเก็บไว้นะเพราะยังไงลักษณะเข้าที่ว่าดาวการเงินเข้าภพวินาศเนี่ย มันมีรายจ่ายแน่ๆนะเพียงแต่ว่าเรารู้ล่วงหน้าแบบนี้นะเราก็เขาเรียกว่าเอาเงิน ไปฝากไว้ที่อื่นก่อนไปลงทุนไปซื้อ สินทรัพย์นะซื้อของที่อยากจะได้อยากจะใช้ที่มันจำเป็นนะ ก็ถือว่าไม่เสียหายคือดาวการเงินไปอยู่ภพวินาศแล้วเป็นมหาอุดซะด้วยนะดาวศุกร์เนี่ยมหาอุดมหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่นะก็เข้าภพวินาศก็มีรายจ่ายอันยิ่งใหญ่ฉะนั้นก็ไม่แน่สำหรับบางคนเนี่ย จะบอกว่าแย่ซะทีเดียวก็ไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคือหลังวันที่19นะครับ จะว่าแย่ก็ไม่ได้เพราะบางคนเนี่ยมีโครงการอยู่แล้วที่จะซื้อของ นะซื้อบ้านซื้อรถซื้อสินทรัพย์ ซื้อ ทองซื้อหุ้นหรือลงทุนอะไรพวกนี้ เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ราศีมีนเนี่ย เป็นมหาอุดถึงจะเป็นภพวินาศก็จริงทีเนี้ยมีดาวพุธมาช่วยดาวพุธเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุ แล้วเมื่อดาวคู่ธาตุน้ำคือพุธกับศุกร์เนี่ยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา นะครับ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มาอยู่ในเรือนธาตุน้ำพอมาอยู่ในเรือนธาตุน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุ คู่อสีติธาตุฉะนั้นก็เป็นคุณนะคือภพเรือนเนี่ยอาจจะไม่ดีคำว่าวินาศก็แปลว่าเสียหายนะแปลว่ารายจ่ายแปลว่า คือถ้า เรื่องของธุรกิจเนี่ยอาจจะมันมีเขาเรียกว่าแปลว่าขาดทุนก็ได้นะแปลว่ามีรายจ่ายที่ต้องจ่ายก็ได้นะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันดีนะช่วงครึ่งเดือนแรกจริงๆตั้งแต่ปลายเดือนกุมภามาแล้วนะครึ่ง เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ เรือนกดุมภะตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์นั่นหมายความว่าตัวของท่านเองมีความขยันขันแข็งในการหาเงิน คือตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นมาชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็เขาเรียกว่า มีความมั่นคงในตัวตนและการงาน นะครับในตัวตนและการงานเพราะเนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรเป็นเกษตรแล้ว นะครับเสาร์นี่คือเจ้าเรือนการงาน ก็มีความมั่นคงแต่ทีนี้ความมั่นคงเนี่ย ไม่ได้ส่งผลแบบ ทันทีทันใดนะเนื่องจากดาวพระเสาร์เป็นดาวที่ค่อนข้างช้า ให้คุณให้โทษ แบบเรื่อยๆมั่นคงช้านานนะคำว่าช้านานก็คือหมายถึงบางทีมันไม่รู้ตัวหรอกมาทีละนิดทีละนิดสะสมไงสะสมไปเรื่อยๆงั้นดาวพระเสาร์เนี่ยยังอยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นภพการงานของท่านและเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย2 ปีนะครับ ฉะนั้นไม่เขาเรียกว่าใจเย็นๆหน่อยคือดาวส่งผลดีต่อดวงชะตาละเพียงแต่ว่าเนื่องจากดาวพระเสาร์เนี่ยให้คุณสูงแต่ให้คุณแบบช้าให้คุณแบบนานค่อยๆทำไปนะครับแต่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคารก็เป็นเกษตรมาตั้งแต่เขาเรียกว่าปลายปีฉะนั้นเนี่ย24 กุมภาพันธ์ปั๊บเนี่ย ตัวของท่านนะออกไปอยู่ในเรือนการเงินก็คือหาเงิน นะโชคลาภมาอยู่แล้วนะมาอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะทีนี้ได้คู่ธาตุ1แล้วได้คู่ธาตุ2แล้วเนาะถือว่าโอเคทีเนี้ยที่บอกว่าดาวพระศุกร์ตกวินาศหลังวันที่19มีนามันเสียหายมากไหมมันก็ไม่เสียหายมาก นะจุดหนึ่งได้ดาวพุธมาเป็นอสีติธาตุ2นี่คือเรือนของพระพฤหัส พระพฤหัสไปอยู่ภพลาภะเป็นไงเห็นไหม พูดง่ายๆว่ามีเกณฑ์การจ่ายเงินมีเกณฑ์การซื้อ แต่ก็ได้กลับมานะเพราะดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ภพลาภะนะและอยู่ยาวนะอยู่ถึงกันยา แล้วดาวลาภะเป็นไงก็มาอยู่เรือนกดุมภะอยู่ดีนี่เห็นไหมมันก็สลับวนไปวนมาแบบนี้ฉะนั้น ไอ้ที่ว่าเสียหายมากไม่ได้เสีย ถือว่าไม่ได้เสียอะไรมากมายนะครับก็เพียงแต่ว่าท่านต้องไปจัดการ รายรับรายจ่ายของท่านให้ดี นะแล้วมันจะโอเคนะอย่างที่บอกอ่ะคือถ้าในภาพรวมอ่ะดาวเสาร์เนี่ยให้คุณละเพียงแต่ว่าจะมาแบบทีละนิดทีละนิดสะสมไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ตั้งใจขยันหมั่นเพียรนะลุยนะครับเรียกว่าเมษนี่เขาเรียกว่าสู้กันเกมยาวนะมันไม่ใช่แบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างนี้คือมันจะ มองกันยาวๆสำหรับลัคนาราศีเมษนะ2 ปีกันไปเลยล่ะเรียกว่าในเรื่องของการสร้างตัวสร้างตนสร้างฐานะนะครับถือว่าโอเค ทีนี้ดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวการเงินแล้วก็ยังเป็นดาวคู่ครอง นะดาวคู่ครอง ปัตตนิวินาศ งั้นช่วงนี้การติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือหรืออะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะติดขัดนะหลังวันที่19มีนาคมนะครับคือเราจะไม่ตีในเรื่องของ คนรักอย่างเดียวนะแน่นอนดาวปัตตานีตกวินาศนะ แปลแบบตรงๆตามตำราก็คนรักมันต้องมี การห่างไกลทีนี้ชีวิตคนมันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเดือนนี้มาเดือนนี้ไปเนี่ยเพราะดาวศุกร์เนี่ยโคจรก็30วันนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวพอ ดาวศุกร์ตกมรณะตกวินาศก็ต้องท้ายว่าแฟนจากแฟนเลิกนี่มันก็ไม่ใช่นะคือบางคนเขาเรียกว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่ คู่รักคู่ครองมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปไหนมาไหนอาจจะห่างกันแต่ไม่ได้ว่าห่างกันทั้งเดือนอาจจะไปกลับไปกลับอะไรเงี้ยลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้แต่ผมจะตีความไปในเรื่องของ คู่หุ้นส่วนติดต่อการธุรกิจซะมากกว่านะก็คือเรื่องของการ ติดต่อดีลงานกับลูกค้านะสำหรับท่านที่เป็น พนักงานหรือเป็นเจ้าของกิจการก็ตามนะรวมทั้งข้าราชการก็ด้วยการติดต่อสื่อสารการ ตามงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะอาจจะมีปัญหานะครับเพราะว่าปัตตานิ วินาศอันนี้ก็ต้องทายไปตาม ตำราว่าไปนะครับก็ยังไงก็พูดง่ายท่านก็ต้องมีความขยันมากขึ้น ดีลไม่สำเร็จ ก็ต้องพยายามมากขึ้นก็ต้องลุยมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเดินหน้าไปสู่ภพการเงินแล้วนะนั่นหมายความว่ามีความขยันขันแข็งในการหาเงินดีไม่ต้องกลัวนะครับ ดาวเกตเล็งลักนี่จุดนี้ก็สำคัญนะช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ มาเยี่ยมมาเยือนนะชัดเจนนะเขาเรียกว่าถ้าถามถึงโชคลาภมีไหมมีสิลัคนาราศีเมษอย่างที่บอกอะดาวการเงินตกวินาศก็จริง นะเป็นเรื่องของการลงทุนการลงทุนเนี่ยมันอาจจะดูว่า ต้องลงทุนเยอะ นะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายมันอาจจะมีเขาเรียกว่ามันมีความผันผวน นะมันแกว่งไปบ้างใจจะเสียนะใจจะเสียสักนิดนึงนะหลังวันที่19ไปอะนะ แต่ก็ในภาพรวมอย่างที่บอกอะดาวมันสลับเรือนกันก็ ให้เขาเรียกว่าส่งผลต่อดวงชะตาในทางที่ดีมากกว่าเสียครับนะเพียงแต่ว่าอย่าตื่นตกใจมันอาจจะต้องบางทีลงทุนไปมันอาจจะมันมีขาดทุนในระยะแรกหรืออะไรก็ตามนะแต่ภาพรวมอ่ะมันก็ยังดูดี นะครับนี่ดาวเกตมะเร็งรักเนี่ยว่ากันตรงๆมันก็เลยเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะเพราะดาวเกตคือดาวทิพย์ดาวแห่งวิญญาณดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มะเร็งลัคนานะแล้วมันมะเร็งมฤตยูที่ทับลัคนาอยู่ด้วยฉะนั้นก็ สำหรับลัคนาราศีเมษเนี่ยปกติจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ทำอะไรมุ่งมั่นนะไม่ค่อยเหลียวซ้ายแลขวาลุยนะสัญลักษณ์คือแกะถูกไหมแกะเนี่ยคือธรรมชาติ จะต้องขึ้นไปหาอาหารบนยอดเขา นะ ไปกินหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าที่มันอยู่บนยอดเขามันเป็นหญ้าเขาเรียกว่าได้รับแสงอาทิตย์มีความอุดมสมบูรณ์ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย เขาเรียกว่าทายจากลักษณะนิสัยตามสัญลักษณ์ของราศีก็คือเขาต้องปีนเขาเพื่อไปเขาเรียกว่ากินหญ้าที่กำลังชุ่มน้ำค้างอยู่ในตอนเช้าฉะนั้นเขาเรียกว่าต้องขยันขันแข็งตื่นเช้าแล้วก็เขาเรียกว่าปีนขึ้นไปสู่ยอดเขาเพื่อไปได้รับสิ่งที่ดีฉะนั้น เขาไม่มาเหลียวซ้ายแลขวาอะไรต่างๆนานาให้มันวุ่นวายเพราะว่ามันจะเสียเวลาใช่ไหมดีไม่ดีลื่นตกเขาอีกงั้นต้องมุ่งมั่นพุ่งไปอย่างเดียวนะคือลัคนาราศีเมษเป็นราศีที่มุ่งมั่นที่สุดในบรรดา12ราศีนะครับ เรียกว่าลุยเข้าไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ดาวเกตมาเล็งลักเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะก็ถือว่า ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาดลบันดาลให้ท่านเหมือนกันทีนี้มันจะดีจะร้ายล่ะ ก็วิธีการก็คือ สวดมนต์ไหว้พระนะทำบุญทำจิตให้เป็นกุศลนะก็ช่วยได้เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ย ตรีโกณถึงกับดาวพระเกต นะครับดาวพฤหัสตรีโกณถึงกับดาวพระเกตดาวพระเกตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ นี้ดาวพฤหัสคือดาวแห่งธรรมะคุณธรรมผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ยสิ่งดีงามเนี่ยตรีโกณถึงกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ อย่างมีดาวพระจันทร์อยู่ด้วยแต่จริงๆดาวพระจันทร์เนี่ยคือแค่วันที่31มีนา นะครับ ก็คือเราเอาดาววันสุดท้ายของเดือนมาทำนายแล้วก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไงฉะนั้นเนี่ยดาวพระจันทร์เนี่ยจิตใจความเป็นอยู่ของชีวิต ดาวพระเกตเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวพฤหัสคือคุณธรรมธรรมะ เชื่อมโยงถึงกัน ด้วยมุมตรีโกณ นะฉะนั้นก็อย่าเขาเรียกว่า ท่านเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองท่านเป็นคนที่ลุยเต็มที่นะแต่บางครั้งใช่ไหม เราก็ต้องมี เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นการเสียหายอะไรนะ อาจจะไม่ได้แบบ ศรัทธาหรือไม่ศรัทธานี้แล้วแต่นะเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ ทำไปก็ไม่เสียหายและการทำบุญทำกุศลนะ ผมก็ไม่ได้บอกให้เขาเรียกว่าต้องงมงายหรือว่าไปหูนั่นนู่นนี่นะเยอะแยะ ก็ ตื่นเช้ามาถ้ามีเวลาก็ทำบุญตักบาตรหรือไม่ก็ สวดมนต์ไหว้พระนะทำบุญทำกุศลตามที่เราสะดวกนะเสริมบารมีเสริม คุณความดีเข้าไปคือทำแล้ว มันจะจิตใจโล่งสบายเมื่อจิตใจโล่งสบายทำอะไรมันก็จะรู้สึก มันผ่านไปได้มันลุยไปได้มีอุปสรรคเราก็มีความมั่นใจว่า เราเป็นคนที่เสียสละนะทำบุญบริจาคทานสวดมนต์ไหว้พระจิตดีสมาธิดีนะสติดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ครับเนาะแต่ในภาพรวมก็อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สุขภาพ ก็ดูไม่มีปัญหานะเพราะว่าดาวอังคารก็เดินดีนะครับดาวอังคารก็เดินดีถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเนาะสุขภาพอุบัติเหตุไม่มีนะสำหรับเกณฑ์ในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ทีนี้ก็อย่างที่บอก ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ 1 ความพยายามความสามารถความตั้งใจคือยังไงนะตัวท่านเอง ลัคนาราศีเมษเนี่ยการดำเนินชีวิตของท่านก็ต้องเป็นไปตามสัญลักษณ์ของราศีคือแกะแพะแกะหรือแพะนั่นแหละนะ สัญลักษณ์ก็คือ ต้องสู้อ่ะนะเป็นแกะนักสู้นะไม่ใช่แกะขนปุกปุยรอให้เขาไปถอนขน <laughs> ทำเสื้อไม่ใช่ แกะที่แบบ คอยต่อสู้ นะ คือบู๊อ่ะจริงๆแล้วแกะเนี่ยแกะเขาเหล็กอ่ะสายบู๊อ่ะเข้าใจไหมเป็นแกะสายบู๊นะไม่ใช่แกะขนปุกปุยนะ ฉะนั้น ลัคนาราศีเมษเนี่ย เขาเรียกว่า มีความฝันมีความตั้งใจทำอะไรต้องเป็นที่หนึ่งหรือไม่ก็ต้องสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ ไม่ล้มไม่เลิก คือถ้าเลิกก็คือเวลาเขาขึ้นเขาอ่ะมันขึ้นเลยอ่ะขึ้นอย่างเดียวเลยอ่ะลุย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  พลาดมามีโอกาสแล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละบุคคลนะจะล่วงลงมาใหม่ก็ต้องขึ้นไปใหม่นะตราบใดที่ยังมีลมหายใจมีชีวิตเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยสู้จนกว่าจะถึงยอดเขาไม่ต้องกลัวนะครับนี่คือสัญลักษณ์ของราศีท่านนี่คือหลักปฏิบัติในการ ทำตัวคือถ้าลัคนาราศีเมษแล้วมาหย่อยๆแย่ๆอย่างเงี้ย มันไปไหนไม่ได้นะครับมันต้องสู้จนแบบเอาให้ขาดใจตายอ่ะจะสำเร็จไม่สำเร็จมันก็คือต้องสู้ตามนี้นะครับทีนี้เรื่องสำเร็จมากสำเร็จน้อยอะไรเงี้ย อันนี้มันอยู่ที่พื้นดวงแต่ละคน นะครับบางคนตั้งความหวังไว้ ประมาณหนึ่งมันก็สำเร็จได้ นะบางคนตั้งความหวังไม่สูงก็ต้องดูว่าดวงชะตาเขาส่งเสริมไปถึงจุดนั้นไหมเนาะมันประมาณนี้นะครับทีนี้อ่ะภาพรวมมีนาประมาณนี้นะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายไม่ได้แย่จังหวะดีนะแล้วอย่างที่บอกลัคนาราศีเมษดูกันยาวๆครับ2ปีในเรื่องของการงานที่มันมีโอกาสมั่นคงครับผมคลิปนี้ประมาณนี้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ